สวัสดีครับ นี่เรามาใช้ น้ำหมัก ปลาหมอคางดำนะครับ อันนี้ก็เป็นการ โดยประมาณการครับ50 ซีซี ผสมกับน้ำ20 ลิตรนะครับ สูตรนี้ก็จะใช้ฉีดพ่นบำรุง ทางใบนะครับ ก็ลองดูในครัวเรือนก่อน ใส่เสร็จแล้วก็เขย่านิดนึง ยังหนักเลยเนี่ย พายไม่ได้ก็ถือไปก่อน เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปทดสอบใน หน้ายางนะครับ ว่าจะนิ่มลงจริงหรือไม่ อันนี้ก็ลองฉีดพริกฉีด ต้นไม้ที่เราปลูกไว้แถวบ้านนะครับ ว่ามันจะมีความแตกต่างดีขึ้นไหม จากข้อมูลก็เห็นว่ามีปุ๋ยนะครับ มีตัวปุ๋ยที่จะสามารถซึมผ่าน ไปตามปากใบของต้นไม้ได้นะครับ ก็ลองดูครับ ไม่รู้ว่าจะได้ผลมากน้อยแค่ไหน ในส่วนของนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปลองกับต้นยาง อันนี้ก็ลองกับ ต้นไม้นะครับ ที่เรา ปลูก รอบๆบ้าน แล้วก็เป็นต้นไม้ระดับ ในบ้านเราเองนะครับ ถ้าได้ผลดีนะครับ ต้นไม้งามขึ้นมาทันตาก็จะได้แนะนำต่อไปครับ